กันชายหนุ่มเดินมาเจอแมวจรตัวหนึ่งที่มีอายุค่อนข้างเยอะ เขาหันไปมอง หลังจากกันหันหลังเหมือนเดินตามกัน กันจึงได้หันไปมองแมวตัวนั้นตามจริง ๆ วันถัดมากันจึงได้มาให้อาหารแมวจรตัวนั้น แมวตัวนั้นทำแววตาขอบคุณ ไม่ว่ากันจะเดินไปไหน แมวจรตัวนั้นมักจะเดินตามไปทุกที่ กันเริ่มเกิดความสงสัย กันจึงได้นึกถึงแมวตัวหนึ่งที่เขาเลี้ยงเหมือนตอนยังเด็ก กันหันไปมองแมวจรและได้คิดว่าเหมือนมาก กันจึงได้กลับไปถามแม่ว่า เราเคยมีแมวตัวหนึ่งใช่ไหมแม่ ชื่อเจ้าเทา แม่ตอบว่าใช่ ลูกยังจำได้อีกเหรอ กันจึงได้กลับไปหาแมวตัวนั้น เหมือนกับผูกพันกับมันมาก่อน วันหนึ่งแมวมารอกันที่หน้าบ้านแต่ไม่กล้าเข้าบ้านกัน กันกลับไปบ้านและได้หารูปเจ้าเทา เมื่อตอนยังเด็กลายของแมวเหมือนกันมาก เหมือนกันกลับไปหาแมว และได้เรียกชื่อเจ้าเทา แมวดีใจมาก และได้รีบมาคอเคลียร์กันทำให้กันมั่นใจว่าคือแมวที่หายไปเมื่อ 7 ปีก่อน หลังจากวันนั้นกันไม่เคยห่างแมวตัวนั้นเลย กันเลี้ยงดูเจ้าเทาอย่างดี กลัวว่าเจ้าเทาจะหายไปอีก แมวเห็นภาพกันอยู่กับเจ้าเทา แล้วภาพตอนเด็กที่กันอยู่กับเจ้าเทาก็ลอยมา และแม่ก็อมยิ้มไปพักใหญ่ กันได้เล่าให้แม่ฟังถึงตอนที่เจ้าเทาหายไป ตอนนั้นเจ้าเทาน่าจะติดสัตว์ กันเองก็คิดว่าเจ้าเทาไม่กลับมาแล้ว แต่วันนี้กันมีความสุขมากที่เจ้าเทากลับมาแล้ว กันยังคิดถึงเจ้าเทาทุกวัน และได้บอกกับเจ้าเทาว่า ขอบคุณนะที่กลับมา ฉันยังรอนายที่เดิมเสมอมานะ กันเอาโน้ตที่เขียนถึงเจ้าเทาตลอด 7 ปีมาอ่านให้เจ้าเทาฟัง ว่าเขายังรอคอยและคิดถึงเจ้าตลอดมา